เขาอยู่ได้แม่หันตัดเล่นปุ๊บปุ๊บอันอันแบบว่าบ่อยากตัดให้โยมนะมันสิหลายตัวได้ให้มันตัดเองนะ
ค่ะ <coughs> สามศูนย์เจ็ดมันบ่จ้าปู
เออสามศูนย์เจ็ดนะมันก็ออกใกล้เคียงเนี่ยมัน้
โอ้ โอ สามศูนย์แปดเนาะเลขออก
เออ
พิดแต้มเดียวเนาะจ้าปู
ติดแต้ม
ถ้าตัดเลนกับเขา
ถ้าเล่นกับเขาล่างแล้วสามศูนย์
ค่ะ
แต่ว่างวดงวดนี้เป็นมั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 นออกมันออกวันพุธก็บอกวันพฤหัสเนี่ยสองมือคือเก่า
เอา ค่ะ
ออกออกออกมีปัญหาคือเก่าวันเถอะ
เลขออกวันที่สิบเจ็ดแมันบ่จ้าปู
เออออกวันที่สิบเจ็ดแต่ว่า มันเคยมีนะประวัติมันบ่เคยมีแต่ละปีปู่ไปตรวจบุสอบเบิ่งแล้วมันบ่มีไหม
ค่ะ
แต่ว่าปีนี้มันมี
อืมแต่ว่าปูนี่
ปี
ได้ตัวเลขแล้วมันบ่ค่ะ
โอ้นี่เฮ็ดไว้แล้วนี่นี่โยมแม่เขียนว่าเลข เลขวันพุธเลยบ่วันพฤหัสเด้
เลขวันพุธ
เออเพราะว่ามันเคยออกวันพุธเอาวันพุธเลย
ค่ะ
เออวันพุธที่สิบหกสิบเจ็ดนี่มันเป็นตัวรองซื่อ
วันที่สิบเจ็ด
บ่วัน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 เออวันที่สิบเจ็ด เออวันพุธเด้อ
ค่ะ
เลขออกวันพุธแต่วันที่สิบเจ็ด <laughs> บ่วันที่สิบหกเอาวันพุธเลยมันเถอะ
<coughs> จ้า
เออวันนี้เลขเลขอ่าเลขตั้งหลักเลยวันนี้โยมแม่เฮ็ดตาราง
เลข เลขตั้งหลัก
เออ
เฮ็ดอันอันตารางคือเก่ามันบ่ปู
เออเฮ็ดตารางไว้เฮ็ดตารางหกตัว
ค่ะ
เออ
ตัวใดจ้า
สองแปดสี่
สอง แปด สี่
หก สี่สอง
หก สี่ สอง
เออบานี้จับคู่บัดนี้
จับคู่
เออจับคู่ เอ่อจับคู่หกศูนย์สาม
หก ศูนย์ สาม
เออบ่มีบ่มีศูนย์ดอกแต่ว่าหันแต่ว่าเอาเอาอีกสูตรหนึ่งมาใส่เป็นเลยเป็นศูนย์
ค่ะ
มันยังอยู่สูตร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 หกตัวสูตรเฉียงคนนะสูตรเฉียงนี่มันมัน มันมันตั้งแปดนี่แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนี่มันมาอยู่
ค่ะ
เออก็เลยเอาสูตรนี้เอาสูตรนี้ไปใส่บัดนี้มันมีหกอยู่นะหกอยู่คน
ค่ะ
หกเพิ่งบัดนี้อ่าวัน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 พฤหัสนี่มันก็มีสามก็เลยเอาสามมาใส่ก็เลยว่าพี่คอเบิ่งแล้วนี่ มานี่มันเลยได้หก ศูนย์สามนี่อันนี้ญาติโยมไปหาลอตเตอรี่ไว้เลยนี่
ค่ะหกศูนย์สาม
แต่ว่าขันมันมีขึ้นเด้อขันมันมีขึ้นในโยมพ่อโยมโยมแม่เด้อ
ค่ะ
ขันมันมีขึ้นเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณจัก ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
เออศูนย์ห้าศูนย์สี่ได้
ค่ะเอาศูนย์ศูนย์ห้ากับสองศูนย์สี่เนาะปู
เออ ศูนย์ห้า เออขันขันเขาจับอยู่ในหันกะศูนย์หกสามหก ศูนย์สามนี่แหละ
ค่ะ
แต่ว่าขันมันเคยออกขันมันออก ขันมันออกศูนย์สามแปดนี่ไปอ่าวิเคราะห์แล้วนี่คือตัวนี้นี่มันนี่สามารถออกมาด้วยสามศูนย์คือเก่าเนาะ
จ้า
พวกเพิ่นนี่ออกสามสิบเลยก็ได้ เอาเอาข้างล่างมาออกก็ได้มันเถอะ
อืมมันจะออกเลขตัวเก้าอีกติ
เออเพราะสูตรสูตรสูตรมันมันมันส้นตัวเก่าไหม
ค่ะ
มันส้นตัวเก่าเลยนี่ มันมีสามตัวพุ่นเนี่ยสูตรสูตรแปดแปดศูนย์สามคนแล้วบัดนี้
ค่ะ
เออเที่ว่าก็เลยเอาตัวนี้บัดนี้ล่างล่าง
ล่าง
ล่างนี่เน้น สามเก้า
ล่าง สามเก้าเน้นเน้น
เออ เออสามเก้าครับ สองเก้า
สามเก้ากับสองเก้า
เออตัวเด่นนี่คือสามเก้า
ตัวเด่นสามเก้า
ตัวร่องนี่เอ่อตัวร่องนี่เป็นสองเก้า
ค่ะ รองสองเก้า
เออ เออเลขอันนี้คำนวณเมื่อจะออกปุ๊บเมื่อทันทีได้
ออกปุ๊บได้ปั๊บเลยเนาะปูเนาะ
เออออกปุ๊บได้ปั๊บเลยทันที
ค่ะสำหรับสามตัวบนนี่จ้าปู สามตัวบนนี่หกศูนย์สาม
สามตัวบนนี้เอาเอา เอาเอาเอาร่องไว้จักคู่หนึ่งก็ได้โยมแม่
ตัวใดอีกจ้า
ร่องจักคู่หนึ่งนี่เอา มันมันอยู่ในสูตรเนาะมันอยู่ในสูตรนี่เอาเป็น เอาเป็นสองแปด
สอง
เอาเป็นสองแปด
สองแปด
เออเดี๋ยวหาหาหลักร้อยใส่นี่ก็คือหลักร้อยนี่หลักร้อยนี่เอา เออหลักร้อยเนี่ย แปด แปด เก้าศูนย์หนึ่ง หลักร้อยนี่หลักร้อยนี่เอาแปด แปดโอ้มัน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 แปดหามตัวนี้มันหามตัวเนาะมันหามยับหามเดียว
ค่ะ
เออเอาเอา เอาแปดแปดสองนี่ เอาเอาตัวนี้ยกแม่ตัวนี้เอา
เอาตัวใดจ้า
เอา สามสองแปดนี่ละ
สามสองแปด
เออสามสองแปด สามสองแปด มันส้นกัน
ค่ะ
สองแปดแปดสองนี่ส้นกันหลายหลายเด้
ค่ะ
เออเอานี่ละเอาสามสองแปดนี่ละ
สามสองแปดเนาะปูสรุปปู
เออตัวร่องตัวร่องเด้อตัวร่อง
ค่ะ สามสองแปดนี่เป็นตัวร่องปูสรุปอันตัวเลขอยู่ในหกศูนย์สามนี่ตัดออกตัดเลนบ่ปู
ตัดเลนตัวโยมแม่ก็ยังว่าหันกระบอกให้ตัดเลนเนี่ย
จ้า
สามศูนย์เจ็ดก็ให้ตัดเล่นไหม
ค่ะ
พระเจ้าโทรมาหลายอยู่โทรมาว่า เอ่อได้ผู้ละร้อยผู้ละห้าร้อยคุณห้าร้อยยังไปหลายอยู่เลยพระเจ้าโทรมาว่าตัดแล้วหลวงปู่ว่าอยู่ในคลิปว่าตัดเล่นก็เลยตัดเลย
ค่ะ
มันบ่ตัดนี่ว่าบ่ได้ซับมาซั่น
ตัดเลนเนาะปูเนาะหกศูนย์สามนี่ก็ ก็หกศูนย์
หกศูนย์ครับ
หกสามสามอันศูนย์นี่ละละเนาะปู
เออเออนี่ละ
ค่ะ แต่ว่าอันศูนย์สี่กับศูนย์ห้านี่ปูได้มาแต่จังใดบาทนี่ปู
อัน ศูนย์สี่ศูนย์ห้านี่ไปได้มาจากวันวันพฤหัสที่มันสิออกวันที่สิบเจ็ดไหม
อ๋อค่ะค่ะ
เออ ไปได้มาจากหันว่าเขา
จ้า
อืมจากวันนั้นเอาเอามาใส่เอามาใส่ ก็ได้เอามาใส่ก็ได้วันเถอะแต่ว่า
ค่ะ
อันตัวเน้นตัวเน้นมันนี่คือเดี๋ยวนี้มักมักอยู่เดี๋ยวนี้นี่แต่ว่ามันเป็นแต่เขาอยู่ของมันนี่คือถ้ามันออก ศูนย์เออสามศูนย์แปดปุ๊บ มันสิเปลี่ยนมาเป็นเลย มันสิเปลี่ยนมาขึ้นขึ้นเป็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 นรางวัลที่หนึ่งก็คือศูนย์สามสามศูนย์ล่ะ
ค่ะ
เออ คือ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 เฮ็ดได้แล้วมันได้มันได้ตัวเก่าแม่โยมแม่แต่ว่า อ่าที่พิจารณาเบิ่งแหละแต่ว่าให้เพิ่นไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยเพราะว่า ของที่อาจสิเป็นรางวัลที่หนึ่งไปยำ <laughs> เอฟ ซี ของโยมแม่ก็ได้
ค่ะ
<laughs> กดไลค์กดแชร์
โอสาธุเนาะปู
เออกดไลค์กดแชร์
ขอให้เขาจักงวดสะถอดรางวัลที่หนึ่งนี่โป้งโป้ง
<laughs> นี่นะ
จ้า
ถึงรางวัลที่หนึ่งนี่เพราะว่าเออถ้ามันออกศูนย์แล้วมันก็ต้องมาตัวนี้อยู่ตัวตัวตัวกะพุ่นน่ะมีแนวเฮ็ดแนวหยังพุ่นน่ะค่อยสิให้อีกจักเที่ยวจักรอบพุ่นละแต่ว่านี่เอาไปก่อนหมู่เลย
ค่ะ
เออก่อนหมู่เลย
ให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นมาพิจารณามาวิเคราะห์เบิ่งสกอนตัวเลขเนาะปูเนาะเพื่อว่าอยากหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ค่ะ
เออเออให้เพิ่นวิเคราะห์แต่ว่าปู่นี่ก็หาไว้อยู่เนี่ยเพราะว่าปู่มักบ่คักเลยถ้ามันเคยออกตัวนี้แม่นเลยล่ะบัดนี้
ค่ะ อืม
เออ
ค่ะปู อันเดี๋ยวเด้อข้าน้อยสิทวนตัวเลขสู่ปูฟัง
โอ้เดี๋ยวอันนี้เนี่ยเลขเลขดับบ่ที่ว่าหันมันบ่ดับแต่ว่าบัดนี้ดับเจ็ดนะ
โอ้ โอ้บ่ทันได้ลงเลขดับเนาะ
เออดับเจ็ด
เลขดับ ดับบนหรือล่างปู
บนอย่างเดียวบนบน
ดับเกตบน
เออ
ดับเกตบนเนาะ
เออเลขที่มีมาด้วยกันว่าหันก็สองสองเจ็ดกับบ่มาวันนี้ก็เลขที่มีมาด้วยกันก็ สี่หกเจ็ด
เลขไม่มาด้วยกัน
สี่หกเจ็ด
สี่หกเจ็ด
เออมามาด้วยกัน
สี่ หกเจ็ด
เออ
ค่ะ เอามีเลขเบามานำกันน้ำมีเลขดับน้ำเนาะจ้าปู
เออ เออเออญาติโยมมันวิเคราะห์เบิ่งกันละ เออเอานับบันก็เอาทวนเด้อทวนตัวโยมแม่ทวน
ค่ะทวนเนาะปู เลขเลขตั้งหลัก
อืมเลข ตัก เออ
เลขตั้งหลักเลขงวดประจำวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ
เออ
เลขหลัก สองแปดสี่
เออ
แล้วก็หกสี่สอง
มูนี่มูนี่มูนี่โยมผสมกันได้เด้อโยมแม่เด้อ
ค่ะ
ผสมกันก็ได้จับกันก็สอง
จับเลน จับคู่เลยเนาะปู
จับสี่สองสองสี่แปดสี่สี่จับได้หมดเด้อ
ค่ะแล้วก็แล้วแต่
เออ
แล้วแต่มัก
เออเดี๋ยวจะมากว่านี้เลขเลขจับคู่ให้เป็นสามตัวไป
เลขจับคู่ หกศูนย์สาม
อืม อ่า
ค่ะบัดนี้ก็ ตัวร่องตัวกันไว้นี่ก็สามสองแปด
เออสาม
จ้าปู บัดนี้ เลขสองตัว ปูบอกคนนั้นให้ เอฟ ซี ตัดแต่ว่าแอดมินก็ตัดให้ให้ให้แล้วนะปู
เออเออ
ค่ะ ตัดออกมาค่ะมีศูนย์สี่ศูนย์สี่ศูนย์ห้านี่ปูว่าเป็นเลขวันพฤหัสมันมัน แต่ว่าเลขออกวันหยังแท้ๆปู
ออกวันพฤหัส
ออกวันพฤหัสบ่
วันที่สิบหกนี่มันเป็นวันมาฆกับบูชาอย่างนี้ล่ะมันเลยเขาไว้ออกวันที่สิบหกที่เขาปูเอาหลักหลักวันที่สิบหกคือเก่านะมา
ค่ะ
เพราะว่าบ่บ่ถิ่มบ่บ่ถิ่มวันนั้นบ่มันสับสนมาคักได้งวดนี่
ค่ะ
<laughs> งวดนี้สับสนด้วยนะบ่ออกบ่ออกวันที่สิบหกเลย
จ้าเอาปูก็เลยจับศูนย์สี่กับศูนย์ห้ามา
เออจับศูนย์สี่ศูนย์ห้ามาจากวันพฤหัส
ค่ะศูนย์ มาจากวันพฤหัสบัดนี้หกศูนย์สามนี่ปูก็บอกตัดตัดเลน
โอ้ หกศูนย์สามนี่วันวันพุธเด้อ
ค่ะโอ้หกศูนย์สามนี่เป็นของวันพุธ
วันพุธกับสามเก้า
จ้า
สามเก้ากับสองเก้านี่เป็นวันพุธ
ค่ะเอาปูเมื่อนี้ปูก็ให้มาตั้งแต่ทอนี้สก่อนเนาะปูเนาะ
เออ เออตอนนี้ก็
ค่ะหกศูนย์สามสามตัวตัวกันสามสองแปดสองตัวศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก
อืม อืม
สามหกศูนย์สามกับสองแปด
เออ
ค่ะบัดนี้สองตัวล่าง ค่ะสองตัวล่างสามเก้ากับสองเก้าเน้นเน้นก็คือสามเก้าเนาะจ้าปู
เออ เน้นตัวเน้นสามเก้า
ค่ะตัวเน้นสามเก้าวันนี้เลขดับ ดับบนดับเจ็ด
เออ
ค่ะวันนี้ก็เลขบ่มาน้ำกันวสันปูว่า
เออ
เลขสามตัวนี้บ่มาน้ำกันแน่นอนห้ามจับใส่กัน
บอกว่าน้ำกันแน่นอนเลยเออจับ
ค่ะ
ไหนก็บ่มา
ค่ะ
เออแต่มา
สี่หกเจ็ด
เออ
เนาะปู
เออ เออสี่หกเจ็ด
ค่ะสี่หกเจ็ด ค่ะปู
เอฟซี บ่ต้องไปซื้อ
ค่ะถ่ายคลิปแล้วจะปูปูมีหยังสิฝากกับ เอฟ ซี ญาติโยมเพิ่นบ่ค่ะที่เพิ่นกำลังเบิ่งคลิปอยู่ตอนนี้ค่ะ
เอ่อขอ เจริญพรเด้อญาติโยมที่ของโยมแม่รัตมณี ก็ได้นึกว่าพอเฮฮาพารวยก็ดองเบียร์พารวยแล้วก็ให้พิจารณาเบิ่งว่าว่าหันกับว่าหันกับเขาอยู่เด้แต่ว่าคันผู้ใดเบิ่งคลิปโยมแม่ก็ได้ ผู้ใดก็มีอยู่โทรมาบอก
ค่ะ
เออสามศูนย์เจ็ดแต่ตัดเอาให้ตัดเอา คันตัดให้พวกก็ตัดให้สามศูนย์ไปสิแล้ว
ค่ะ
เออสามศูนย์ เนี่ยสามศูนย์ศูนย์เจ็ดไปสิ
ค่ะ
เออแต่ว่างวดนี้ก็ก็เลยขอให้ญาติโยมโยม อ่าพ่อโยมแม่อุบาสกอุบาสิกา ผู้ เอ่อใครคนในตัวเลข เสี่ยงโชคเสี่ยงหยังเป็นแนวทางก็ให้พิจารณาเบิ่งเอาไป พิจารณาเบิ่งว่างวดนี้ก็ปล่อยไปก็คือหกศูนย์สามนี่ก็ คือเป็นเลขของวันพุธ
ค่ะ
เป็นของวันพุธเด้อเป็นวันพุธ
เด่นตัวใดปูเน้นตัวใดจ้า
เออ เน้นเน้นหกศูนย์สาม
หกศูนย์สาม
กับสามเก้า
กับสามเก้าสามเก้านี่ล่าง
เออ เออล่างล่างร่องนี่ก็ร่องนี่ก็สองเก้า
สาม ค่ะสามเก้าล่างนะคะสามตัวบนคือหกศูนย์สาม
เออก็ เจ้าแม่จับจี้อุบาสกอุบาสิกาพิจารณาเบิ่งไปหาลอตเตอรี่ไว้ล้นละประทาเขาเป้าป๊บรางวัลที่หนึ่งมายามก็เป็นเศรษฐี
ค่ะ
เออยัง เออมันมันมันงวดนี้มันบ่ดังเลยเด้สามศูนย์ศูนย์สามบ่ใครมีผู้ปล่อยแบบไหนเด้
ฮอดบ่อันเนาะปู
มันจะบ่อันแต่นี่ก็
ฮอดแต่บ่อัน
อันนี้ก็สิวไปเลยศูนย์สามบ่ได้กลับ
ค่ะศูนย์แปดกับบ่อันปู
ห้าบาท เออศูนย์แปดมื้อนี้ก็บ่อันจังซี่แหละ
จ้าเอาปูท้ายคลิปแล้วจ้า
เอาเจริญพรเจริญพรให้มี
ขอบคุณ ค่ะขอบพระคุณปูหลายๆจ้าที่มาให้แนวทางนะคะ
ครับ รักษาสมบัติเด้อโยมแม่อายุ ครับพลาเด้อทุกคนทุกคนให้มี อยู่มีกินใหญ่ความเก็บความไข่ใหญ่มี
จ้า
เออโยมแม่ก็ไปถ่ายคลิปกะให้เดินทางปลอดภัย เออว่าก่อนหมู่ได้เนี่ยฮะเจริญพรเด้อเจริญพร
ค่ะ สาธุสาธุ